สวัสดีค่ะฟาร์มวัวน้องกีต้าร์นะคะ วันนี้เราจะมาโกยมาหญ้าหรือว่าขี้วัวในคอกกันค่ะ เราจะเก็บขี้วัวในคอกนะคะ ที่น้องวัวทั้งหลายได้ขี้เอาไว้ค่ะ เราจะเก็บหมดนะคะเช้าเย็นเช้าเย็นค่ะ เพื่อความสะอาดของคอกค่ะ คอกจะได้สะอาดนะคะ ปราศจากเชื้อโรคด้วยค่ะ ป้องกันแมลง ทุกชนิดด้วยค่ะ นี่ค่ะ เราจะโกยหมดนะคะ เก็บหมดค่ะ ขี้หนองวัวทั้งหลายนะคะ ขี้หนองวัวนี่มีประโยชน์นะคะ สามารถเอาไปใส่ในผักต้นไม้ต้นหญ้าผักที่เราปลูกได้นะคะ ใส่ต้นปาล์มไรได้ใส่ได้หมดนะคะ ขี้วัวนี่เป็นปุ๋ยที่ดีเลยค่ะ แต่ละวันนี้นะคะ ขี้วัวน้องจะขี้ออกมา จะมีปริมาณเยอะค่ะ คนในฟาร์มนะคะ น้องวัวเยอะเหมือนกันค่ะ สิบกว่าตัวค่ะ นี่นะคะที่เอาขี้วัวมาตากไว้นะคะ ใส่สอบขายได้เลยค่ะ ใครสนใจจะสั่งได้นะคะ สอบละยี่สิบห้าบาทไม่แพงค่ะ ขายกันเองค่ะ ขายถูกกว่าตามตลาดนะคะ ขี้วัวนี่เราจะตากจนว่าแห้งนะคะ เราจะโกยใส่สอบได้ค่ะ นี่นะคะ จะมาโกยไว้ตั้งไว้เป็นทีนะคะ เพื่อความสะอาดของคอกด้วยค่ะ ใครสนใจขี้วัวฟาร์มวัวน้องกีต้าร์นะคะ สั่งกันได้ค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าใครรู้จักเคเคก็เข้ามาที่บ้านได้เลยค่ะ กระสอบละยี่สิบห้าบาทนะคะ จะตากจนแห้งค่ะ เอาไปถึงก็สามารถใส่ต้นไม้ได้เลยค่ะ พอความร้อนในขี้วัวมันจะหายไปแล้วนะคะ ใส่ได้เลย ค่ะ นี่ค่ะจะตากจนแห้งสนิทเลยค่ะ คลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องขี้วัวที่มีประโยชน์ การเก็บกวาดในคอกให้สะอาดนะคะ เพื่อปราศจากเชื้อโรคค่ะ ถ้าคอกเราสะอาด เชื้อโรคก็จะลดน้อยลงนะคะ แมลงไรตาม ตัวน้องวัวนะคะ ก็จะไม่มี เพราะว่าถ้าไม่มีขี้วัวในคอกไรนี่ นี่ค่ะมาดูที่น้อง ไม่มีแมลงเลยนะคะ ถ้าเรารักษาความสะอาดในคอกนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ จะไม่ทำรำให้รำคาญใจน้องนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ